ไอ้ที่รัชพลซ้ายขอแล้วซ้ายขอแล้วบอลไม่ถึงแต่เขาต้องเติมมาก็ถึงได้ถึงแล้วก็ทงขึ้น ทงขึ้น
ไม่อย่างนั้นนี่เสร็จแน่ครับ ดูว่าเหลื่อมหรือเปล่า จังหวะให้
ก็ โอ้โหนิดๆนะครับ
ดูเท้าโอ้พูดยากมากๆครับ
ครับ
คงต้องดูแนวแบบตรงจริงๆแล้วก็อาจจะต้องใช้กราฟิกตีช่วยเลยว่าเท้าซ้ายที่ยื่นออกมาเนี่ยหัวเกือกล้ำหรือเปล่า สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลข 14 พิพัฒน์แมนการออก
ว่าชักชายแต่ว่าตุ๊กเป็นอาไม่ล้ำหน้านะครับตัวนี้มาชนะ ทันแต่ข้างในไม่มีใครต้องคลองบอลรอเพื่อนคลองได้แล้วย้อนมาติดจระเข้อ้าวไม่พ้นเทียทอนให้อันเดสตุนเยสลกหลอกได้ขวาของตุนเยสโอ้โห
แล้วมาจากเซนเตอร์แบ็กอย่างอันเดรสตูนเยสครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ GU12 ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
จิมยาโดนเกี่ยวผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วทาง บุรีรัมย์จะสวนเพื่อที่ปิดเกมนี้ของกิโมโต้มาเชดหน้าโอ้โหวันลบก็ยอมแล้วครับแบบนี้ว่า ดูว่าผู้ตัดสินควักกระเป๋ากางเกงเป็นแค่เหลืองก็ถือว่าโชคดียังได้เซฟจุดโทษอยู่ครับ
ครับ
วันลบ
โอ้โห
ถือว่าปราณีแล้ว
อย่างว่าแหละครับก็ต้องขึ้นหมดนะครับ แล้วบุรีรัมย์ดักสวนมาได้มาเชน่าก็แตะหนีบอลลบไปก่อนเลยแล้วโอ้โหไปเกี่ยวแบบนี้ก็เสร็จเลยครับเป็นจุดโทษครับ
สัญญาณมาด้วย สายของตูนเยส
โอ้โหวันนี้เหมาคนเดียว2ประตูเลยครับเป็นฮีโร่ครับอันเดรส ตูเญซ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่
ครับก็ เป็นอีกถ้วยหนึ่งที่เราต้อง ไล่ล่าเอากลับไปบุรีรัมย์ของเราให้ได้ วันนี้ต้องยอมรับว่า ผู้เล่น เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับ แล้วก็สปีดบอลช้ามากนะครับการจบสกอร์มีปัญหามากนะครับ ก็แต่อย่างไรเราก็ยังโชคดีที่เรา สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ ในวันที่ 26 ธันวาคมได้ ก็ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้เล่นคนที่ 12 กู 12 ทุกคนทั้งที่ราชมังคลาและทั้งที่อยู่ที่บ้านและทั้งที่ไอโมบายสเตเดียม ผมสัญญาว่าผมจะเอาถ้วย FA ครับ กลับไปบุรีรัมย์ของเราให้ได้ วันที่ 26 แพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทองครับนั่นคือเป้าหมายของเราเราจะเอาเที่ยวสุดท้ายกลับไปบ้านเราเพื่อเฉลิมฉลอง 4 แชมป์ของเราในวันที่ 26 ให้ได้พบกันอีกครั้งครับวันที่ 6 นี้ร่วมฉลองแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกด้วยกันที่ iMobile Stadium ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านเลยนะคะที่เสียสละเวลางานนะคะเสียสละทรัพย์นะคะที่จะ มาเชียร์พวกเราในสนามราชมังคลาแห่งนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่เสมอนะคะทำให้เรา ได้ชนะในวันนี้นะคะแล้วเข้าไป ชิงในรอบชิงชนะเลิศนะคะก็เจอกันอีกครั้งวันที่ 26 ธันวาคมในรอบชิงที่สนามสุพัชลาไสยนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะว่าเรามีกิจกรรมที่ iMobile นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะไปจนถึงวันที่ 6 นะคะเรามีประกวดสตริงคอมโบ ชิงถ้วยพระราชทานของในหลวงนะคะ เรามีประกวดวงโยธวาทิตโลกนะคะในสนาม iMobile นะคะแล้วก็วันที่ 5 ธันวาเราก็จะจัดพิธีที่จะอัญเชิญ องค์ หล่อที่เป็นพระพุทธ เป็นรูปหล่อของในหลวงที่ทรงผนวดซึ่งได้รับพระราชทานมาจากในหลวงนะคะเราจะนำมาประดิษฐานไว้ที่หน้าสนามไอโมบายเราจะทำพิธีตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเพื่อที่จะถวายพระพรให้กับในหลวงของเรานะคะผู้ที่มาร่วมงานทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะเทียนหรือ ช่อที่ปักเทียนทุกอย่างทางสนามจะเป็นคนจัดให้ทุกอย่างนะคะแล้วคนที่มาร่วมงานก็จะได้รับ wristband ที่เราได้รับพระราชทานมาจากในหลวงนะคะ 30,000 เส้นนะคะก็จะ มอบให้ทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันที่ 5 เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ แล้ววัน 6 โมงเย็นเราจะร้องเพลง สดุดีมหาราชาพร้อมกันกับทุกๆจังหวัดนะคะที่หน้าสนามไอโมบายของเรานะคะก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะชาวบุรีรัมย์หรือ แฟนๆบุรีรัมย์นะคะมาร่วมงานกันในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะส่วนวันที่ 6 นะคะก็มาร่วมฉลองแชมป์กันนะคะเพราะวันที่ 6 TPL จะไปมอบถ้วยแชมป์ให้กับเรานะคะ เราเปิดบ้านรับสระบุรีแล้วก็รับถ้วยแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกปี 2015 นะคะก็อยากให้แฟนบอลมา ฉลองแชมป์กับนักเตะเยอะๆนะคะสำหรับแฟนกรุงเทพนะคะหรือในปริมณฑลต่ายเปิดขายทัวร์นะคะ จากกรุงเทพบุรีรัมย์และบุรีรัมย์กับกรุงเทพนะคะในราคา 600 บาทกับ 700 บาท เป็นค่ารถรวมค่าตั๋วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ อยากให้ มาให้กำลังใจนะคะมาร่วมฉลองชัยชนะที่เราเชียร์ด้วยกันเหนื่อยด้วยกันมาทั้งปีกว่าจะได้แชมป์ใบนี้นะคะคือแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาจากทุกทิศทุกทางนะคะขอบคุณมากค่ะ